มา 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 ไปครับ เราจะดูรถจักรยานยนต์ที่จะต้องประมูลเร็วๆนี้นะ ดูกันเลยนะครับ ดูให้เต็มตาเต็มใจไปเลยนะครับ นี่นะครับ เยอะขนาดนี้ มีใครสนใจมั้งไหม มีใครสนใจก็แวะเวียนมาเลยครับ ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับ <coughs> อัลฮัมดุลิลละห์ มีรถเยอะมากๆ เยอะขนาดไหนรู้ไหม เยอะขนาดจะโอ้โห ตกใจแน่นอนครับ ว่ามันเยอะจริงๆเหลือเกิน ลุงมิสเตอร์บีนก็ทำคลิปลงทั้งหลายช่องทางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูกันด้วยนะครับ จะได้ขยับขยาย เป็นที่คุณรู้จักแล้วก็จะได้ทำคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันต่อไปนะครับ จะได้ไม่เบื่อไม่เซ็งกันนะครับ เพราะทุกคนต้องช่วยเชียร์กันด้วย มันถึงจะเดินหน้าไปด้วยกันได้นะครับ เข้าใจนะ นี่เห็นไหมครับ รถลาของเรานี่ มอเตอร์ไซค์ที่จะประมูลนี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ขายตามสภาพ ประมูลตามสภาพเลยครับ ใครสนใจก็แวะเวียนมาเลยที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเนี่ยนะครับผม ดูที่รถเยอะขนาดไหนก็ไม่รู้ มันรวมๆแล้วเกือบ 400 คันนะฮะ ที่จะประมูลในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ มันเยอะมากครับผม อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะครับ จะพาไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวฝั่งนี้เสร็จแล้วจะพาไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับ เอาเราดูนี่ก่อนแล้วกันเนาะ ดูนี่ให้เรียบร้อยว่ามันเยอะขนาดไหนนะครับ เข้าใจไหม เรามีรถเยอะขนาดไหนนะครับ จะได้เห็นกันว่าจริงๆ แล้วเวลาลุงแนะนำรถนี่มันเยอะจริงๆ แค่ไหน เข้าใจนะ เรื่องลุงก็ขยันให้ดูรถนะ แต่เพื่อนๆก็ต้องขยันดูและขยันกดไลค์กดแชร์ ซับตะไคร้นะครับ เวลาต้มยำ ต้มยำแล้วถ้าไม่มีตะไคร้มันจะไม่รสชาติจะไม่หอมไม่หวนนะ ก็เหมือนๆกันนั่นแหละ ถ้าลุงทำคลิปแล้วทุกคนไม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ หรือว่าแชร์แชร์ไปเรื่อยๆ เชียร์เชียร์กันนะ มันก็จะไม่มีรสชาติในการทำคลิป หรือว่าแนะนำรถ หรือว่าในการจะมีความสนุกร่วมกันต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องช่วยๆกันหน่อยนะครับ เราก็ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นแล้วรถรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสามารถคอมเมนต์ในคลิป ได้ทุกช่องทางเลยครับ ใครอยากจะถามหรืออยากจะมาดูก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผม ลุงก็จะได้แนะนำเพื่อนๆนี่แหละ ให้ดูรถได้นะครับ แนะนำให้เขามาดูสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับรถ มอเตอร์ไซค์นะ เพราะสัปดาห์นี้มีแต่มอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์จะน่าจะปลายสัปดาห์เนาะ ลุงก็จะแนะนำได้แค่นั้นนะครับผม อันนี้นะครับที่ลุงแนะนำเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งขนุนอีกต่อ อีกชุดหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เกือบ200คันแล้วอันนู้นอีกเห็นไหม เห็นไหมครับอีก200คันเยอะมากๆ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูทีละแถวนะ ทีละแถวนั้นก็อยู่6แถวนะฝั่งนู้นนะ6แถวนะ เราก็ไปดูกันแล้วกันดีไหมครับว่าแล้วก็ไป6แถวนะ6แถวก็จะย้อนไปย้อนมาก็ไม่ใช่น้อยๆนะว่าไปแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมครับ ลุงก็จะ ถ่ายรวมๆให้ดูกันแล้วกันเนาะ จะเดินไปดูเรื่อยๆกันด้วยไปเลยกันไป นี่ เห็นไหมครับ นี่รถเยอะขนาดไหนเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ ที่นี่มีรถเนี่ยทุกรุ่นทุกยี่ห้อ จริงๆนะครับ เห็นไหมครับเห็นแล้วก็ว่ากันไป ชอบกันแบบไหนก็ว่ากันไปนะ เมื่อคืนฝนตกแรงขนาดแต่ตอนนี้แดดออกจ้าๆนะครับทุกคน ว่าไปแล้วก็แดดแรงเหมือนกันนะ ไปต่อเลยไหม เห็นยังครับ เนี่ยเราจะเดินไปดูเรื่อยๆอย่างนี้แหละ เห็นแล้วก็ว่ากันไป เพราะมันเยอะไงต้องเดินแล้วนิดนึง <laughs> ดูดิ ดูสีส้ม เห็นอะไรไหม ตาลายกันหมดแล้วมั้งดูแล้วอ่ะคนดูอ่ะเพราะว่ารถมันเยอะเกินใช่ไหม ไม่ทันดูทั้งนี้แดดมันสะท้อนด้วยนะภาพจะมัวนิดนึงนะครับทุกคน ลุงจะให้ดูเป็นแถวๆอย่างนี้แหละ ขาย้อนกลับอาจจะไม่มั่วเพราะว่า แดดมันไม่สะท้อนเนาะ เป็นไงกันบ้างล่ะครับ เห็นแล้วก็นี่รถนี่ก็สวยนะเว้ย น่ารักสีจำปูจำปู นี่อีก <coughs> เดี๋ยวเดินไปแล้วก็เดินกลับก็หมดพอดี เพราะว่าตัดเยี่ยวนี่เนี่ยสองแถวนี้เดินไปแล้วก็เดินกลับแล้วกันเนาะ จะได้เห็นกันหมดนี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่ต้อง แกว่งไปแกว่งมาก็ได้เนี่ย รถมันเยอะเกินเห็นไหม เยอะเกิน เยอะแบบไหนรู้ไหมเยอะมากๆครับ <coughs> เยอะมากๆแต่อย่าเพิ่งตาลายกันนะทุกคน เกือบ200คันฝั่งคันนี้ เยอะมากนี่ก็ใครสนใจก็แวะมาดูเลย มารับ การบริการ ดูรถและบริการดูรถและประมูลลงทะเบียนได้หมดทุกอย่างนะครับ ห้อยอย่างนี้ต้องขายห้อยอย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวว่าลุงเดินเร็วไปหน่อยแล้วกันเนาะ มีแบบคลาสสิกอีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้มีอีกตัวหนึ่งแล้วเห็นไหมเคยให้ดูแล้ว ชูดีชูดี ชูดีชูดี เห็นแล้วก็ว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นต่อนะอีก3แถวตรงนั้น2แถวครึ่ง ซูซูกิตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งนะฮะวันนั้นเห็นสีเทาๆตัวนึงตัวนี้สีฟ้า นี่ ถ้าเราลองเปิดเครื่องจะเป็นไงวะ แบตเตอรี่ <laughs> แบตเตอรี่ เนี่ย SUT คาวา สุกี้ด้วยนะตัวเดิมเลย GSX S 150นะตัวนี้อีกแล้วครับท่าน ว่าไปแล้วก็ เดินหน้าต่อเลยนะ นี่อีก2แถวครึ่งนะ อันนี้2แถวแล้วก็นู่นด้านหลังอีกครึ่งแถว ไว้ตัวนี้ใครเคยเห็นบ้างวะ รถอะไรวะเนี่ยรถอะไรสวยไหมนะอโดอโดโดโดดูดูแปลกๆนี่วัยรุ่นคลาสสิกก็สุดยอดเหมือนกันนะนี่ว่าไปเลย อันนี้รถอะไรอ่ะ Honda ซะด้วยนะว้าย เหมือนรถอาแปะอาแจกอาสีเลยนะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย ใครเคยเห็นบ้างนี่น่ารักดีนะเนี่ย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ดูดิ เป็นรถสุดยอดคลาสสิกตัวหนึ่งนะเนี่ย คลาสสิกจริงๆ ว้าว สุดยอดเลย เออว่ะเท่ดีด้วยสุดยอดด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ยยะ สุยซีชากระต่ายน้ำเสียง คล้ายๆตัวนี้แต่มันนดัดแปลงมาเป็นพิเศษหรือเปล่าล่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เท่ดีเหมือนกันนะไป เหลืออีก2แถวครึ่งนี้นะครับเราจะพาไปดูกันนะ ไปว่าแล้วก็เดินหน้าต่อเลยนะครับทุกคน ดีไหมครับ ต่อเลยครับ ไปหมดนี้ก็จะได้ต่อ ลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับ จะได้ช่วยกันซับตะไคร้ให้เยอะๆนะครับ อย่าลืมด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เชียร์ลุงด้วยนะครับผม ทุกช่องทางนะใครเห็นทางไหนก็ฝากเชียร์และติดตามเยอะๆนะครับจะได้ คอนเทนต์เพิ่มเติมคือจะได้รู้ ดูรถสวยๆเยอะๆนะลุงก็ไม่มีอะไรมาก พูดไม่ค่อยเก่งแต่พูดแบบ เขาเรียกว่าพูดจนน้ำลายไหลไฟดับอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะลุง <laughs> พูดได้เยอะ สาระต้องศึกษาเอาเอง ศึกษาได้ศึกเสียวศึกแสงนะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน ฝนมันตกมาคืนนี้น้ำก็เลยนองนะค่อยๆเดิน ระวังรื่นนะ นี่แหละนะทุกคนว้าวว้าวว้าวรถสวยแม่ แล้วทุกคันก็ดูสภาพโอเคนะลุงว่านะ สุดยอดจริงๆ นี่ไงเห็นไหม เห็นไหมครับนี่แหละ ลุงก็แนะนำ ฝั่งขนู้นที่เห็นนั่นนะอันนั้นขายหมดแล้วนะครับนี่ฝั่งนี้ตอนนั้น บริเวณนี้ นะ เห็นไหมครับเสร็จแล้ว เห็นเลยเห็นหมดแล้วเนาะเห็นไหม ถ้าถ่ายแบบรูปกว้างเนี่ยถือว่าเป็นรถที่เยอะมากๆทุกคนนะ ฉะนั้นแล้วลุงก็ต้อง กราบสวัสดีทุกคนแล้วนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมและก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เดินระวังนะล่ะ น้ำท่วมนิดหนึ่งนะ ไป โอเค ให้ดูสุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ บ๊ายบาย